พยางค์และคำ วันนี้ค่ะ ช่องคำไทยๆนำเสนอความรู้เรื่องพยางค์และคำว่าคำ สองอย่างนี้นะคะ ต่างกันอย่างไร เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ พยางค์ค่ะ คือเสียงที่เปล่งออกมาหนึ่งครั้ง จะมีความหมายหรือว่าไม่มีความหมายก็ได้นะคะ ซึ่งพยางค์ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยพยัญชนะต้น ประกอบไปด้วยสระ แล้วก็ประกอบไปด้วยวรรณยุกต์ค่ะ พยางค์นะคะ จะมีตัวสะกด หรือว่าไม่มีตัวสะกดก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนคำค่ะ คำคือเสียงที่เปล่งออกมาแล้วค่ะ จะต้องมีความหมาย ซึ่งคำนั้นนะคะ อาจจะมีหลายพยางค์หรือว่าพยางค์เดียวก็ได้นะคะ แต่ว่าเมื่อนำพยางค์มารวมกัน เราก็จะนับเป็นหนึ่งคำค่ะ ดังรูปภาพต่อไปนี้นะคะ ก็จะเป็นองค์ประกอบของพยางค์ค่ะ องค์ประกอบของพยางค์ก็จะมีพยัญชนะต้น ซึ่งพยัญชนะต้นค่ะ ก็คือเสียงที่เปล่งออกมาก่อน บางคำนะคะจะเป็นเสียงของพยัญชนะเดี่ยวค่ะ ซึ่งบางคำก็จะเป็นพยัญชนะควบกล้ำก็ได้ค่ะ องค์ประกอบต่อไปของพยางค์ค่ะ คือสระ สระค่ะ คือเสียงนะคะ ที่เปล่งออกมาหลังเสียงของพยัญชนะต้นค่ะ ซึ่งสระนะคะก็จะมีด้วยกัน ยี่สิบเอ็ด รูป สามสิบสอง เสียงตามที่เราได้เรียนมานะคะ องค์ประกอบต่อไปค่ะ ก็จะเป็นวรรณยุกต์ค่ะ วรรณยุกต์ก็คือเสียงที่เปล่งออกมาพร้อมกับเสียงสระค่ะ เพื่อให้มีระดับเสียงที่มีความสูงและก็ความต่ำแตกต่างกันไปนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นองค์ประกอบของคำ คือ หนึ่ง เสียง เสียงจะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันค่ะ คือคำที่เปล่งเสียงครั้งเดียว ซึ่งเราจะเรียกนะคะว่าเป็นคำพยางค์เดียวค่ะ เช่นคำว่า วาง วิ่ง น้ำ พูด ไปค่ะ และเสียง เสียงที่เป็นคำที่เปล่งออกมาเป็นหลายพยางค์ติดกัน เราจะเรียกว่าคำหลายพยางค์ เช่น ชาวไร่ โรงพยาบาล กระฉับกระเฉง เป็นต้นค่ะ องค์ประกอบที่สองค่ะ คือความหมาย คำนะคะจะมีความหมายเดียวหรือว่ามีหลายความหมายก็ได้ค่ะ ตัวอย่างค่ะ คำว่า ขัน ขันนะคะจะมีความหมายว่าอย่างไรค่ะ มันก็จะขึ้นอยู่กับการทำหน้าที่ในประโยคนั้นๆค่ะ เช่นคำว่า ไก่ขัน คำว่าขันในคำว่าไก่ขันนะคะ ขันนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นคำกริยาค่ะ ซึ่งแปลว่าร้อง หรือว่า เขาพูดน่าขัน คำว่าขันในประโยคนี้ค่ะ หมายถึงการทำหน้าที่เป็นวิเศษ ซึ่งแปลว่า หัวเราะ หรือว่าชวนหัวเราะนั่นเองค่ะ เรามาสรุปสั้นๆอีกครั้งนะคะ ว่าคำกับพยางค์ต่างกันอย่างไร พยางค์ค่ะ สรุปได้สั้นๆก็คือ เสียงที่เปล่งออกมา อาจจะมีหรือว่าไม่มีความหมายก็ได้ค่ะ ส่วนคำ คำคือเสียงที่เปล่งออกมาค่ะ ต้องมีความหมาย ซึ่งจะมีกี่พยางค์ก็ได้ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะทำให้ทุกๆคนค่ะ แยกระหว่างคำกับพยางค์ได้ถูกต้องนะคะว่าสองคำนี้ต่างกันอย่างไร แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะกับความรู้ดีๆแบบนี้ในช่องคำไทยๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยๆด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมและรับฟังช่องคำไทยๆค่ะ สวัสดีค่ะ